สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครัวคาวบอยพามาดู ดอกบัวบ่อบัวหลังบ้านค่ะณเท็กซัสอเมริกานะคะ เมียฝรั่งแต่ใจไทยจ้า ก็มี <laughs> เนี่ยบัวอยู่หลังบ้านก็ได้มาจากเพื่อนนะคะ ทุกคนได้เง่ามาแล้วก็เอามาลงในบ่อใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ แล้วโชคดีมากที่มันออกสองดอกพร้อมกันเพราะว่านานแล้วหลายปีแล้วมันไม่ยอมออกดอกพร้อมกันมันออกทีละดอกจ้ะแล้วคราวนี้เมื่อกี้ดอกที่ 3 ด้วยนะ เออชอบมากอ่ะ แล้วก็มีน้องปลาเขาก็อยู่ใต้นั้นนะคะ ได้ร่มได้เงา มีใครปลูกบ้างไหมคะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครัวคาวบอยพามาดู ดอกบัวบ่อบัวหลังบ้านค่ะณเท็กซัสอเมริกานะคะ เมียฝรั่งแต่ใจไทยจ้า ก็มี <laughs> เนี่ยบัวอยู่หลังบ้านก็ได้มาจากเพื่อนนะคะ ทุกคนได้เง่ามาแล้วก็เอามาลงในบ่อใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ แล้วโชคดีมากที่มันออกสองดอกพร้อมกันเพราะว่านานแล้วหลายปีแล้วมันไม่ยอม